TopMent Thailand สวัสดีค่ะ อาหารไทย ดีเกินไปแล้วนะ นิชคุณพาดาราเกาหลีกินอาหารทะเลที่เมืองไทย แซ่บหลายจนเหงื่อแตกซิกๆ อาหารไทยคือหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญของเมืองไทย และสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยมาโดยตลอด ยิ่งในช่วง 2-3 ปีมานี้ อาหารไทยหลากหลายเมนู ได้รับการยกย่องให้ติดอันดับอาหารที่ดีที่สุดของโลกจากหลายสำนัก ก็ยิ่งเป็นสิ่งดึงดูดให้ชาวต่างชาติอยากมาเที่ยวเมืองไทยมากยิ่งขึ้นไปอีก สำหรับคนไทยอย่างเราๆ การได้ทานอาหารไทยก็คงเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว แต่สำหรับชาวต่างชาติที่ชื่นชอบอาหารไทย ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะมีร้านอาหารไทยเปิดกระจายไปทั่วทุกมุมโลก แต่การจะสรรหาอาหารไทยรสชาติแบบไทยแท้ๆนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาก็คือ การเดินทางมายังประเทศไทย สถานที่อันเป็นต้นกำเนิดของอาหารที่ชาวต่างชาติจากทั่วโลกต่างยกนิ้วให้ว่าอร่อยที่สุดนั่นเอง และหนึ่งในชนชาติที่ให้ความสนใจในอาหารไทยมากๆก็น่าจะหนีไม่พ้นเกาหลี เพราะรายการทีวีของเกาหลีหลายๆรายการถึงกับต้องส่งดารานักแสดงชื่อดัง มาถ่ายทำรายการเกี่ยวกับอาหารไทยถึงเมืองไทยกันเลยทีเดียว ทั้งมาตระเวนหาชิมอาหารริมทาง หาชิมอาหารจากร้านหรูชื่อดัง หรือแม้แต่ส่งไปอยู่ในโฮมสเตย์เพื่อเรียนรู้ชีวิตและการทำอาหารไทยก็ยังมี อย่างเช่นในคลิปต้นฉบับของคลิปนี้ เป็นคลิปที่รายการทีวีของเกาหลีจากช่อง KBS World TV ได้จัดให้นิชคุณ 2PM นักร้องนักแสดงชาวไทยที่ไปแจ้งเกิดอยู่ที่ประเทศเกาหลี พานักร้องนักแสดงชื่อดังอย่างแบ็คโฮ คังดงโฮ มากินอาหารไทยที่เมืองไทย คลิปนี้ถูกเผยแพร่ทางช่อง YouTube KBS World TV ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 500,000 วิว ในคลิปนั้นคาดว่าน้องนิชคุณน่าจะพาน้องแบ็คโฮไปกินอาหารทะเลที่ร้านชื่อดังแถวๆพุทธมณฑลสาย 2 เมื่อเข้าไปในร้าน น้องนิชคุณก็แนะนำน้องแบ็คโฮว่า ร้านนี้ขายอาหารทะเลนะ และเมนูแรกที่เราไม่ควรพลาดก็คือ กุ้งแม่น้ำเผา และน้องนิชคุณก็ถามน้องแบ็คโฮว่า ชอบต้มยำกุ้งไหม น้องแบ็คโฮก็ตอบว่า ใช่ ชอบครับ เราจะสั่งด้วยหรือ น้องนิชคุณก็เลยบอกว่า งั้นเอาที่หนึ่ง แต่ที่เขาสั่งไม่ใช่ต้มยำนะ เพราะเขาสั่งโป๊แตกมาให้น้องแบ็คโฮชิมแทน ดูจากในคลิป น้องแบ็คโฮอาการออกมากเลยนะ อารมณ์แบบอยากกินอาหารไทยมากๆ เขาชอบมาก ชอบจนถึงกับบอกว่า แค่ดูเมนูก็อร่อยแล้ว หลังจากเปิดดูเมนูได้อีกสักแป๊บ น้องนิชคุณก็แนะนำว่า เขาชอบกินหอยแครงลวก และจะสั่งข้าวผัดปูด้วยอีกหนึ่งจาน น้องแบ็คโฮก็บอกเอาเลย เขาชอบกิน ขอเยอะๆนะ ตอนนี้ผมหิวมาก แล้วน้องนิชคุณก็เรียกพนักงานมารับออเดอร์ จังหวะนี้น้องแบ็คโฮก็พาฮาแตกเลยค่ะ เรียนภาษาไทยไม่จบหลักสูตร ทักน้องพนักงานไปก่อนตั้งแต่ยังไม่ทันได้กินเลยว่า อร่อยจริงๆ และน้องหัวเราะกันยกใหญ่ทั้งน้องแบ็คโฮ น้องนิชคุณ และเหล่าดาราที่ดูคลิปนี้ด้วยกันในรายการที่เกาหลี นั่งรอกันสักพัก เมนูแรก โป๊แตกก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะ น้องแบ็คโฮได้เห็นถึงกับร้องว้าวเลย สงสัยจะทึ่งกับโป๊แตกหม้อไฟ ที่มาเสิร์ฟพร้อมไฟแบบนี้มั้ง ที่เกาหลีมีหม้อไฟแบบนี้ไหม ใครรู้เม้นบอกกันหน่อยนะคะ ต่อจากนั้นหอยแครงลวกกับข้าวผัดปูก็ตามมา ทีมงานถ่ายให้เห็นอาหารแต่ละจานได้แบบถึงใจมาก ดูน่ากินสุดๆ เล่นเอาบรรดาดาราในรายการที่ดูอยู่ที่เกาหลีถึงกับน้ำลายสอ ร้องโอยกันเลยทีเดียว แล้วน้องนิชคุณกับน้องแบ็คโฮก็เริ่มกินอาหาร เมนูแรกที่น้องแบ็คโฮชิมก็คือ โป๊ะแตก เขาบอกว่าเผ็ดนิดนึง เปรี้ยวนิดหน่อย เผ็ดเผ็ดร้อนๆ และรู้สึกว่าอร่อยกว่าต้มยำกุ้งซะอีก ต่อจากโป๊ะแตกก็มาเป็นหอยแครงลวก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้องแบ็คโฮชิมแล้วบอกว่าอร่อยมาก และที่ทำให้มันอร่อยก็น่าจะเป็นน้ำจิ้มแบบไทยๆนี่แหละ ในระหว่างกินกันอยู่ เมนูสุดท้าย ไฮไลท์ของมื้อนี้ก็มาถึง กุ้งแม่น้ำเผา บอกเลยดูน่ากินเหลือเกิน น้องแบ็คโฮบอกว่าเขาไม่เคยเห็นกุ้งแบบนี้มาก่อนเลยนะพี่ชาย และหลังจากที่เขาชิมแล้วก็ร้องซีดเลย ความสุข ความอร่อยเต็มปากเต็มคำมาก ทีมงานมีตัดภาพไปที่เหล่าดาราในรายการได้นะ ดูทุกคนค่อนข้างจะตื่นเต้นกับกุ้งแม่น้ำเผาสองตัวนี้มาก จนออกปากกันเลยว่า ถ้าได้มาเมืองไทยจะต้องมากินให้ได้ และพวกเขาก็รู้สึกว่า ตอนนี้อาหารไทยค่อนข้างจะเป็นปัญหากับพวกเขาแล้วนะ เพราะว่ามันดูดี มันดูน่าอร่อยเกินไปแล้ว ในตอนท้ายน้องแบ็คโฮบอกกับน้องนิชคุณว่า อาหารอร่อยจริงๆ น้องนิชคุณก็เลยบอกกับน้องแบ็คโฮว่า พี่ก็ดีใจจริงๆ ที่ได้ยินน้องพูดแบบนี้ อาหารของร้านนี้ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวัง น้องแบ็คโฮก็เลยเสริมว่า มันอร่อยที่สุดเท่าที่ผมได้ลองชิมในเมืองไทยมาเลยครับพี่ชาย พี่ชายโชคดีมากที่ได้โตมากับการกินอาหารอร่อยๆแบบนี้ ในระหว่างที่นั่งกินกันนั้น น้องนิชคุณก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีมาก อธิบายเกี่ยวกับเมนูอาหารต่างๆ ให้น้องแบ็คโฮได้ฟังอย่างละเอียด ส่วนน้องแบ็คโฮนั้นก็อร่อยจนเหงื่อแตกซิกๆกันเลย ในรายการเทปนี้นอกจากคนไทยอย่างน้องนิชคุณแล้ว ก็ยังมีน้องแบมแบม GOT7นั่งร่วมรายการอยู่ด้วย ซึ่งน้องแบมแบมก็คอยช่วยพูดเสริมเกี่ยวกับอาหารให้เหล่าดาราเกาหลีในรายการได้ฟังไปด้วยเหมือนกัน เพิ่มความอร่อยและน่ากินคูณ2ไว้เลย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับอาจได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดนะคะ และเช่นเคย และก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ฉันหวังว่าฉันจะได้ไปเมืองไทย และได้สั่งอาหารที่มีอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมด ฉันอยากลองให้รู้ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แค่ได้เห็นอย่างน้ำลายสอ น้ำลายไหลไปหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความกระตือรือร้นในการทานอาหารไทยของน้องแบ็คโฮช่างน่ารักเหลือเกิน และการที่เขาหัวเราะก็ยิ่งทำให้เขาดูน่ารักมากยิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ระดับความกระตือรือร้นในการกินอาหารไทยของแบ็คโฮพอๆกับฉันเลยนะ ยิ่งตอนที่ได้เห็นภาพอาหารออกมาเสิร์ฟแบบนั้น ฉันนี่ยิ่งน้ำลายไหลเลยจ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเรา ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันอยากกินแบบนั้นบ้าง เราไปกรุงเทพกันเถอะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ราคาแพง แต่คุณภาพ ระดับโรงแรม สงสารดาราเกาหลี กินซะเหงื่อแตกซิกๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ รสชาติของอาหารไทย เหมาะกับคนไทยมากที่สุด ที่บ้านของฉันก็มีร้านอาหารไทยอยู่มากมาย และอาหารก็ทำโดยคนไทย แต่ถ้าฉันได้ไปเที่ยวที่เมืองไทย อาหารไทยก็ยังคงเป็นเป้าหมายหลักสำหรับการไปเที่ยวเมืองไทยของฉันอยู่ดี อาหารไทยราคาถูกและอร่อยมาก แต่คุณจะต้องรู้แหล่งที่คุณจะไปกินด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แบ็คโฮน่ารักมาก เขาดูเหมือนคนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แบ็คโฮน่ารักจังเลย แถมท่าทางการกินของเขาก็ยังทำให้อาหารดูน่าอร่อยมากขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมเวลาดูคนอื่นกิน มันถึงได้น่าอร่อยขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่ารัก ยังไม่ทันได้กิน ก็บอกว่าอร่อยจริงๆซะแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วหิวตาม ต้องตามไปกินด้วยคนแล้วล่ะครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เอ็นดู ขอข้าวผัดปูเยอะๆ น้องคุณเขาสั่งไซส์ใหญ่ให้แล้วนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่า นิชคุณเป็นคนไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขนาดคนไทยแท้ๆ ยังอยากทานด้วยเลยค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มกับอาหารทะเล กุ้งเผา อร่อยสุดๆค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โป๊แตก ต้มยำกุ้งน้ำข้น ต้มข่าไก่ ต้มแซ่บ ต้มโคล้ง จัดไป แซ่บๆ อาหารไทยอร่อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เกาหลีใช้ช้อนชิม ไทยแท้ยกถ้วยซด ความอร่อยไม่เคยปราณีใครจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนเกาหลีที่ใส่แว่นบนหมวกพูดไทยชัดมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ นิชคุณ อธิบายอาหารและสถานที่ให้เพื่อนฟังได้ดีมาก แถมในรายการมีแบมเป็นลูกคู่คอยเสริมอีก ละเอียดหนักเลย คนนั่งฟังก็คงหิวแหละทีนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นิชคุณทำหน้าที่ของเจ้าบ้านได้ดีมากๆเลยค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นิชคุณเจ้าบ้านสายเปย์อยู่กับนิชคุณอิ่มหนำสำราญแน่นอน ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณพี่นิชคุณมากๆที่พาแบ็คโฮมาเที่ยวเมืองไทย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ